สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ FC ที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ มาแล้วครับมาแล้วครับมื้อนี้ครับ พี่ครับเอ้ย พายายไลมาลงทุนครับ ลงทุนเพื่อการเพื่องานครับ ลงทุนเรื่องหยังครับ มาติดตามครับ เนี่ย เฮ้ย ยายไลลงทุนนะเด้อเพื่อธุรกิจเพื่อการเพื่องานครับ
ทุกอย่างต้องมีการลงทุนเนาะ
ทุกอย่างเป็นการลงทุนครับยายไลครับ พี่ครับ พายายไลมาสื่อใหม่กันซันครับ พี่น้องครับ สื่อใหม่กันซันเพื่อ พี่เพื่อน้องล่ะ เวลาบัดนี้
ครับ
ถือยางทายคลิปพายหยังมานี่
เพื่อภาพที่สวยงาม
ภาพสิบ่ได้สั่น เอ้ Cosmo Mobile 6 ซีรีส์ใหม่ล่าสุด ใช่ไหมครับนี่
ใช่ เท่าไหร่นะ
4,900ยายไลลงทุนครับวันนี้ครับ นี่ตัวนี้แถมไอ้ตัว ไฟนี้ด้วยไหม
ไม่ได้แถม
ซื้อต่างหากเหรอ
ไฟนี้ซื้อต่างหาก จะอยู่1,999
ซื้อทำไมอ่ะ
อ้าวเวลา
ช่วงกลางคืนแสงน้อย
เราถ่ายมันก็จะแสงไง
อ๋อ
เวลามันมืดไง กลับมาหน้ากล้องเราก็จะได้สว่าง พี่น้องครับ พี่น้องเอ้ย ปาดปาดปูดปีดปูดปาด
ใส่บ่ใส่ยังไงหรอเนาะ
บัดนี้ซื้อไปเป็นก็เห็นว่าเป็นดอกเดซบีก็ต้องสอนเพิ่นครับ
บ่เคยใส่เคยใส่แต่อัน
บ่เคยใส่ไอ้เทือ
299
ครับเพิ่นเคยใส่แต่ไม้แบบว่าก้างสามขานะ
ไม่ต่อไปเราจะออกภาคสนามเยอะหน่อย
ใช่
เขางานภาคอีสานเหรอ
ครับ
ใช่หรอคนไทยครับหมดเลย คุณจ่ายเงินเหรอ
นี่
สแกนจ่ายนะครับ
พูดแล้วจะไล่ไหม ต้องทดสอบก่อนนะจ๊ะ เอามาแกะกล่องทดสอบก่อนนะจ๊ะ
แล้วไปคุณผิดนะ
มีสอนเบื้องต้นด้วย
สอนแกหน่อย จะได้คลิปจะได้ถึง8 นาทีพอดี
ว่าน่าจะเกิน
อะไร
ถ้าสอนนี่เกิน
ครับจ่ายเงินเอาของกลับ
ใบเสร็จปกติเนาะ
จ้า
ครั้งแรกนะเนี่ยที่แกลงทุน ปกติแกจะใช้ไอ้ไม้ ขาตั้งสามขาเซลฟี่ธรรมดา
เซฟฟี่ธรรมดาเอาหยอดเงินมันคือบ่เกิด
ซื้อ
นี่ค่ะ
เท่าไหร่นะ
299
4999
4999 40,000ใช่ไหม 4,000
4,000 เออ 40,000ก็ได้
SKY อะไรนี่เนาะสกายอินโน
สกายอินโนเวชั่นค่ะ ถูกต้อง
ยืนยันนอนยันเรียบร้อย
โอเคถ้าลูกค้าโอนเสร็จเรียบร้อยปุ๊บรบกวน
พอใจถ้า
add ไลน์ เพื่อส่งสลิปให้ทางร้าน
เขาหล่อเจ้าเป็นอันนั้นนะเป็นลูกค้านะ
อันนี้ไลน์เครื่องนี้ไม่ได้ใช้อ่ะต้องใช้เครื่องนู้น มันต้อง
สอนเบื้องต้นครับผม นี่เจ้าพ่อยูทูบเบอร์แกมี3เครื่องนะ คนติดตามแกจะ300,000แล้ว
อืมช่องไหนครับ
ช่องการชัยลำเพลิน Official
ชื่อยาว
อันนี้เดี๋ยวหนูเช็คเครื่องเลยนะ
ได้ครับเช็คเครื่องเลย
มีแอป DJI Mimo อยู่แล้วไหมคะ
อะไรนะ
แอป DJI Mimo
อ๋อ DJI Mimo แกยังไม่มีไม่ต้องใช้หรอก
เดี๋ยวดาวน์โหลด อ๋อไม่ใช้
ไม่ใช้
นี่คือเครื่องนี้
แล้วที่นี่มีไอ้แคมป์ ขายไหม
มีค่ะ
เท่าไหร่ราคา
อันนี้ของเราเท่าไหร่นะคะ
710 710
710
710
ค่ะ อันนี้จะลงทะเบียน account ของตัวสินค้าไหมถ้าลงก็คือต้องโหลดแอปก่อน
อ๋อไม่เป็นไร
อ๋อโอเค
แต่ว่าประกันมันยัง
มี
อยู่ในกล่องใช่ไหม
มีในใบเสร็จได้เลย
ครับ อะไรนะ ไม่ต้องซื้อไฟพิมพ์ไลท์
190นะลูกค้าแต่มันของลูกค้าใช่ไหมเดี๋ยวดูให้ว่าคิวก่อนหน้าเท่าไหร่
ไม่ต้องซื้อ เนี่ย ใช้แคมล็อกอย่างนี้พอ
RS 3ได้เดี๋ยวให้น้อง ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูออกไปเสร็จให้สักครู่นะคะลูกค้านั่งก่อนได้เลยค่ะ
อ่า
ครับนี่ครับยายไลลงทุนแล้วครับพี่น้องครับ
ปวดขาพอดีพอดี
ฝากติดตามช่องแกด้วยนะคนจะ300,000 subscribe แล้ว นี่ครับซีบีก็มีแล้วครับ ตัวหนึ่งนี่ครับนั่นนี่สีเท่าเนี่ยของซีบีครับ
เสีย เสียบีภาคภาษียังอยู่
นะ ผ้าสื่อพอยังครับเพื่อการพัฒนาของช่องครับพี่น้องครับ เห็นแต่เพิ่นถือแต่
อันนี้ลองเช็ค
เอาแล้วก็ถือ
ไม่เสื้อฟรี
รอย
ปึ๊บ
สามขา
ลูกเอา
เดี๋ยวดิเดี๋ยวเขาจะสอนใจเย็นพ่อ
วันนั้นมีคนจะเอาไปขายให้8,000พะนะ
ปาด
บริษัทซื้อมาหมื่นกว่าโอ้บ่ซื้อเด้อว่า อันนี้ยี่ห้ออะไรนะนี่
อ่า DJI
DJI Mobile
ดีใจ
DJI
<laughs> เจ้าแหละดีใจ
บอกดีใจอ๋อ ตั้งไลฟ์สดก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ พอตั้งก็จะตั้งประมาณนี้ครับพ่อ
อ๋อ
มีเป็น
สูงต่ำได้ด้วย อันนั้นคือแคมโทรศัพท์สมมติจะใช้โทรศัพท์ตัวไหน
ตรงนี้ปึ๊บ
ตัวนี้ปุ๊บ ทีนี้เวลาใส่เนี่ยเราต้องดูทิศทางมันด้วยนะ ทิศทางของแคมเนี่ยเห็นไหมมันจะบอก ทิศทางของแคมมันจะบอกเนี่ยใส่โทรศัพท์ข้างไหนข้างไหน ปึ๊บ
จะประมาณ
พอเราจะกดแนวนอนเราก็กดย้ำตรงนี้2ครั้ง ก็จะขึ้นกล้อง
กดเข้าไปที่หน้ากล้องได้
แล้วก็เข้าไปที่หน้ากล้องคราวนี้ปึ๊บ
มันนอนฝั่งนี้ใช่ไหม
นี่
ใช่
ใช่
อ๋อ
อันนี้ก็สองครั้งกลับมา
จะแนวตั้งก็ได้จะแนวนอนก็ได้
ถ้าไปสามครั้งก็หนึ่งสองสามจากวิดีโอก็จะเป็นภาพถ่ายแต่ว่าในสามครั้งนี้จะต้องอยู่ของฟังก์ชัน DJI Mimo
แต่เราไม่ใช้หรอก
เราใช้มือ
ถ้าใช้ปุ๊บเรา
ใช้มือ
ใช้ธรรมดาวิดีโอธรรมดาสมมติ พ่อจะเอาแนวนอนนี่แนวนอน แล้วทีนี้ จะกดขึ้นกดลงกดขึ้นกดลง
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวนะ อ๋อกดลง
กดซ้ายกดขวา
ซ้าย ขวา
ขวา
ซ้ำนี่น่ะ
ทำเนี่ย แต่ถ้าใช้โปรแกรม DJI Mobile มันจะซูมเข้าซูมออกตรงนี้ได้ด้วย
มีฟังก์ชันแบบ follow ติดตามใบหน้าเราได้
เมื่อติดตามไปหน้าก็กดตรงนี้ข้างหลัง
กดตรงนี้ได้เลย
สองที
ใช่
กดตัวไหนตัวนี้เหรอ
ใช่ ตัวเนี้ย
นี่ล็อก
จะกดตรงนี้ก็ได้หรือว่าจะกดที่ใบหน้า
ตัวนี้ คือตัวโปรแกรม ตัวนี้จะกดย้ำปุ๊บ มันจะเปลี่ยนนี่
จะเป็น feel ล็อก
อันนี้มันจะได้แค่ซ้ายกับขวาขึ้นลงไม่ได้
อ๋อ
เนี่ย
แล้วก็จะมีโหมดถัดไป
แล้วมันจะเป็นเองเหรอ
อันนี้ก็จะเป็นตัว FPV เขาจะแพนตามแนวไปเลย
เอา อ๋อ
ใช่ ลองแพนดูลองแพนดู
โอ้มันเป็น อ๋ออันนี้ตั้งปกติ
ค่ะ
ปึ๊บปึ๊บ
สองทีก็นอนเอาลองแพนดูสมมติตอนนี้พ่อถ่ายแล้วลองยกแพนดู
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นไหมมันจะล็อก
อ๋อ
โฟกัส ว่าสวยนะจ๊ะ
อ๋อมันคืออย่าง
สวยทะลุสวยทะลุแมส
อ๋อ มันคืออย่างสิ
มันเอียงเนี่ยว่ามันบ่สั่นเด้
อ๋อ
เห็นบ่ มันก็สิไปตามมือเฮา
โอเคประมาณนี้แหละ
ก็จะประมาณนี้
เก็บใบเสร็จกับกล่องไว้นะจ๊ะเพราะรับประกัน
ก็จะมีรหัสตัวสินค้ากรณีถ้าลูกค้าส่งซ่อมกับศูนย์
อ๋อ
service ส่งของไฮเทค
อ๋อ
ใช่ให้ลูกค้า
เก็บไว้
ใช่ถ่ายรูปไว้ได้ อันนี้ลูกค้าจะลองสอบถามอันไหนเพิ่มเติมไหม
บอเพิ่นเคยใส่เป็น
ในนี้นะคะ ในนี้ใช่
อัน
ถ้า
นี้น้ำแถม
ได้เลยค่ะ
โอ้ยเอาไปอย่าง อันถ้าเราจะเอาออกทำยังไง
ถ้าก็กดปิด
กดปิด
อ๋อปิดปึ๊บ
กดค้างไว้
ปึ๊บ
แล้วก็จับตัว gimbal ด้านหลัง
ดึงออก
ดึงออกตัวเขาจะเป็นแม่เหล็ก
แล้วเวลาเก็บพ่อก็พับลงเอาพับเองเอามือจับพับเอง
ค่ะ
หันมาทางพี่ก่อน
ก็ดึงกดลงไป
นี่หันมาทางพี่แล้วกดลงไป แล้วก็ให้มันอยู่ล็อก
อ๋อ
แล้วทีนี้พอปิดไม่ให้มันขยับต้องปิดตรงนี้ปั๊บปั๊บนี่
มันก็เป็น
ค่ะ
เนาะ
เอาครับ เบื้องแล้วก็จะยูซื้อครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ
เก็บไว้
สุดยอดยายไลลงทุนเพื่อแฟนคลับ FC ครับคลิปนี้ครับ
ให้บุ๊ก
CB ผ้ามาบุ๊กกับ
ไม่ก็จะใช้อยู่
ช็อป DJI สื่อใหม่กันสั่นเสื้อฟรีครับ
ใช้อยู่ สำคัญเนาะเดี๋ยวเนาะ
เอาอย่าลืมอย่าพลาดมื้อแลงครับ ศิลปินรับเชิญไอแมนมาดีวันนะครับ หน้าเวทีตลาดนัดกิมซ่าผู้ใดสิซื้อบัตรซื้อตั๋วเฝ้าซื้อเด้อ บัตรราคา 119 บาท ของข่อย
สายมันอยู่ในนี้ใช่ไหมสายชาร์จเราต้องชาร์จ
อ๋อโอเคครับ สวัสดีครับ
ถ้าแบตหมด
ประมาณชั่วโมงครึ่ง